สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่ ห้าสิบสอง วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานว่า เมื่อเย็นวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระอาการกระตุกที่พระหัตถ์ข้างขวา พระหทัยเต้นเร็วกว่าปกติเล็กน้อย คณะแพทย์ได้ตรวจพระสมองด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พบว่าบริเวณใต้เยื่อหุ้มพระสมองชั้นนอกด้านซ้าย มีพระโลหิตซึมเล็กน้อย จึงได้ถวายพระโอสถทางหล่อพระโลหิต หลังจากนั้นพระอาการกระตุกของพระหัตถ์ข้างขวาหายไป เช้าวันนี้คณะแพทย์ได้รายงานว่าพระหัตถ์ข้างขวาเคลื่อนไหวได้เป็นปกติ ไม่มีพระอาการกระตุก การตันของพระหทัยและความดันพระโลหิตเป็นปกติ คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานให้ทรงงดพระราชกิจสักระยะหนึ่ง จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปกระทรวงการต่างประเทศเขตราชเทวี ทรงเป็นประธานงานครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการก่อตั้งและดำเนินงานของหน่วยสันติภาพสหรัฐอเมริกาประเทศไทย และทรงเปิดการประชุมนานาชาติเรื่องการส่งเสริมงานอาสาสมัครในประเทศไทยและทิศทางในอนาคตซึ่งกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย หน่วยสันติภาพสหรัฐและสำนักบัณฑิตอาสาสมัครมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดขึ้น เพื่อแสดงความจงรักภักดี และร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนแสดงถึงความร่วมมือและมิตรภาพอันดีระหว่างคนไทยและอเมริกันในการร่วมเป็นจิตอาสา รัฐบาลไทยและรัฐบาลสหรัฐอเมริการ่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือด้านอาสาสมัครอเมริกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้า หน่วยสันติภาพสหรัฐอเมริกาได้ส่งอาสาสมัครกลุ่มแรกเข้ามาในประเทศไทย เพื่อช่วยปฏิบัติงานให้แก่หน่วยราชการของไทย ในสาขาการศึกษาภาษาอังกฤษ การเกษตร การพัฒนาชนบท และการสาธารณสุข เพื่อพัฒนากำลังคนของประเทศผู้รับ และเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของสองประเทศที่ผ่านมามีอาสาสมัครมาปฏิบัติงานในไทยจำนวนกว่า สี่พันแปดร้อย คน ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปีของมูลนิธิอนันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และคัดเลือกผู้ขอรับพระราชทานทุนอนันทมหิดลของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยมูลนิธิอนันทมหิดลเป็นมูลนิธิที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นด้วยทรงสนพระราชฤทัยในสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของประสบนิกรทรงตระหนักว่าราชอาณาจักรต้องมีผู้เชี่ยวชาญในวิชาการชั้นสูงจึงควรส่งเสริมและสนับสนุนผู้ที่ใฝ่ใจในการศึกษาที่ได้แสดงความสามารถยอดเยี่ยมให้ได้มีโอกาสไปศึกษาวิชาการชั้นสูงบางวิชาณต่างประเทศโดยทรงหวังในพระราชฤทัยว่าเมื่อสำเร็จการศึกษากลับมาแล้วจะได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาการที่ศึกษามาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนอนันทมหิดลนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมาในแผนกวิชาการต่างๆ แปด แผนกได้แก่แพทยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เกษตรศาสตร์ ธรรมศาสตร์ อักษรศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ปัจจุบันมีผู้รับพระราชทานทุนที่สำเร็จการศึกษากลับมาแล้ว สามร้อยสอง คน และกำลังศึกษาอยู่ ห้าสิบเก้า คน วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสัญลักษณ์แห่งครอบครัวผาสุกในพระอุปถัมภ์อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีซึ่งจัดตั้งขึ้นเป็นศูนย์ที่ สามสิบสาม ปรับปรุงจากอาคารเรียนชั้นอนุบาลและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของโรงเรียนบ้านนาดีสร้างบงเริ่มดำเนินการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันมีสมาชิกตั้งแต่วัยเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก คน ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมการดำเนินงานต่างๆอาทิการสาธิตวิธีการเกี้ยวพาราสีของหนุ่มสาวสมัยก่อนนิยมใช้คำพยาเป็นภาษาพูดเปรียบเปรยทางด้านอารมณ์ของคู่หนุ่มสาวปัจจุบันใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการสื่อสารสื่อรักการทำถุงเก็บน้ำนมและคู่มือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มีอาสาสมัครคอยช่วยเหลือและแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาให้หญิงตั้งครรภ์ให้มีกำลังใจดีขึ้นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ทางด้านศิลปะหัตถกรรมผ่านการแกะสลักผักผลไม้กิจกรรมแทงหยวกที่อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านความเชื่อและประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนโดยจะทำพิธีขอขมาต้นกล้วยตานีก่อนจะนำหยวกกล้วยไปใช้ในงานพิธีต่างๆการนำเสื่อกกมาแปรรูปเป็นกระเป๋าหมวกแจกันรองเท้า ส่วนกิจกรรมสารใยรักอนุรักษ์วัฒนธรรมเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาทางด้านการเล่นดนตรีไทยประยุกต์เข้ากับดนตรีพื้นบ้านเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเด็กและผู้สูงวัยในชุมชนและลานวิถีชีวิตชุมชนผาสุกสาธิตรูปแบบวัฒนธรรมและประเพณีของคนในชุมชนผาสุกเช่นพิธีบายศรีสู่ขวัญในงานพิธีต่างๆพิธีแต่งแก้สะเดาะเคราะห์เพื่อรับโชคลาภและเหือนเย้ายาชุมซึ่งเป็นการใช้สมุนไพรรักษาโรคมีปราชญ์ชาวบ้านคอยแนะนำรวมถึงวัฒนธรรมการบริโภคเช่นข้าวโป่งอีสานข้าวต้มโคนขนมหมก จากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรกิจกรรมภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาดีสร้างบงประกอบด้วยกิจกรรมแข่งคลานแข่งเดินและทอดพระเนตรกิจกรรมมอนเทสซอรี่ซึ่งเป็นวิธีการและสื่อการเรียนคิดค้นโดยแพทย์หญิงมาเรียมอนเทสซอรี่ชาวอิตาเลียนเพื่อช่วยเด็กที่มีความผิดปกติทั้งร่างกายและสมองให้กลับมาเรียนรู้จนสามารถสอบผ่านได้จนเหมือนเด็กปกติทั่วไป วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณวังเทเวศทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงบาตรพระสงฆ์เก้ารูปจากวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัยจังหวัดลำพูนเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติในปีนี้ทรงเจริญพระชนษา ห้าสิบห้า ปีโอกาสนี้ประทานพระวโรกาสให้พระพี่เลี้ยงของหน้าที่บรรพชาและอุปสมบทถวายเป็นพระกุศลณวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัยเฝ้ารับพระไตรจีวรและบาตรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุขเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอาทิโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกที่ส่งช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อให้กลับมามีความหวังและพลังใจสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้ติดเชื้อได้โดยปกติสุขนอกจากนี้ทรงจัดตั้งมูลนิธิและโครงการส่วนพระองค์หลายโครงการอาทิมูลนิธิโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียแห่งประเทศไทยมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของศาลเยาวชนและครอบครัวมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมูลนิธิบ้านบางแคและสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี
นาสีริสนินทิมหาคุณาปรินาสมัตสะสัมพุทธัสสะดะ
จากนั้นเสด็จไปท่าวาสุกรีทรงปล่อยชีวิตโคหนึ่งคู่นำเข้าธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริซึ่งกรมปศุสัตว์จะนำไปให้นายประยูรญาตินิยมเกษตรกรในพื้นที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตตามพระราชดำริต่อไป จากนั้นทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนหกสิบห้าตัว ทรงปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเก้าชนิด ได้แก่ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลาโพง ปลาสร้อยขาว ปลากาดำ ปลาแก้มช้ำ ปลากราย ปลาหมอ และปลาบึก เพื่อบำเพ็ญพระกุศลรวม สามแสนเก้าหมื่น ตัว เมื่อเสด็จกลับถึงวังเทเวศ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศ์ไปถวายแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติและในโอกาสนี้ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆรวมทั้งสื่อมวลชนจากสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆที่ติดตามทำข่าวพระกรณียกิจรวมทั้งข้าราชการกรมราชองครักษ์และนายตำรวจราชสำนักประจำเฝ้าถวายพระพรถวายแจกันดอกไม้และของขวัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณห้องพิธีวังเทเวศทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงศีลพระราชาคณะประธานสงฆ์ถวายศีลพระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่ประธานสงฆ์ โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะหอพระและศาลพระภูมิเมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้วทรงประเคนเครื่องสังฆทานทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระราชาคณะประธานสงฆ์ถวายน้ำพระพุทธมนต์แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ